สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Neo Decor Design นะคะ วันนี้เราจะพามาดูความคืบหน้าของงานตกแต่งบ้านคุณต้อนะคะ แถวบางกรวย เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันค่ะ ส่วนนี้เนี่ยห้องนี้นะคะก็คือจะเป็นห้องรับแขกนะคะ เราจะแต่งผนังด้วยคิ้วสแตนเลสแล้วตรงนี้เป็นผนังทีวีนะคะผูกอะคริลิกลายหิน นะคะ ตอนนี้สแตนเลสเนี่ยเราทยอยไล่ๆใส่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราทำขอบอีกทีหนึ่งนะคะ ลองแต่เดี๋ยวเราต้องมีการเช็ดเก็บความสะอาดอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผนังตกแต่งหลังโซฟา สองตัวนี้จะเป็นตู้โชว์ตู้เก็บของ เดี๋ยวลูกค้าจะวางโซฟาตรงนี้ แล้วก็ ลูกค้ามีสายลำโพงมา แล้วก็ดึงดึงลงมาแล้วเดี๋ยวมาอยู่ข้างตู้ตรงนี้นะคะ สำหรับห้องนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ อยู่ระหว่างการตกแต่งอยู่ ส่วนตัวนี้จะเป็นกล่องบังม่านฝ้าหลุมสแตนเลสโค้งแล้วก็ทำให้แล้ว เหลือแต่สแตนเลสตรงมุมโค้งนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นโถงทางเข้า เป็นการแต่งผนังเดิมทีเนี่ยจะมีจะมีเสาอยู่ตรงนี้แล้วก็ interior เราออกแบบหุ้มเสานะคะ ตกแต่งหุ้มเสา ให้มันเป็นเหมือนซุ้มตกแต่ง ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องช่างภาพช่วยเก็บ ส่วนตรงนี้จะเป็นโถงทางเข้าจากทางเข้าหลัก ก็จะเป็นตู้เตี้ยเหมือนนั่งใส่รองเท้า แล้วก็ตรงนี้จะแต่งฝ้า พอดีว่ามีการแก้ไขฝ้านิดนึงนะคะ ต่อมาเนี่ยมาอยู่ฝั่งนี้โซนนี้เนี่ยจะเป็นห้องนั่งเล่นของครอบครัว จะเป็นเซตตู้นะคะ ทั้งหมด ตอนนี้เราทยอยทำเฟอร์นิเจอร์ติดสแตนเลสแล้ว แล้วก็ไฟเนี่ยเราดึงเข้ามาในในในตัวเฟอร์นิเจอร์ของเราแล้วนะคะ เหลือแต่ว่าเจาะออกแล้วเก็บรายละเอียด ส่วนเดินมาฝั่งนี้เนี่ยจะสังเกตว่าตรงนี้ซุ้มตัวนี้จะแต่งสองด้าน นะคะ จะตกแต่งล้อกันสองฝั่ง mirror กัน แล้วก็ส่วนตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นหลุมโค้ง ซึ่งหลุมโค้งเนี่ยจะมีการยิงแนวยาว แล้วก็จะเป็นที่สุดส่วนตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะ ช่างกำลังทยอยประกอบตู้อยู่ ต่อมาอันนี้จะเป็นห้องนอนสี่นะคะ จะเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านเหมือนกันเพราะชั้นล่างเนี้ยจะเป็นเซตตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเทียบกับรูป ทรี ดี ให้ดู ส่วนเดินมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแต่งผนังหัวเตียง หลุมฝ้านะคะ แล้วก็จะตกแต่ง แล้วก็เดี๋ยวใส่เส้นสแตนเลสให้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีการประดับกระจกด้วย ส่วนตัวตู้เนี้ยเดี๋ยวจะมีตู้ล่างตู้ลอย แล้วก็ตู้เก็บของชุดใหญ่ นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะจะมี daybed อีกเซตหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดนี้เราออกแบบแล้วก็ทำให้ลูกค้า ที่หน้างานก็มีการติดตั้ง ส่วนบริเวณนี้เนี่ยจะเดินถัดไปจะเป็นห้องฟิตเนส ส่วนฟิตเนสนี้นะคะ จะมีการแต่งหลุมฝ้าแนวยาว แล้วก็ผูกผนัง โดยค่าเส้นสแตนเลสตามแบบ พี ดี ส่วนตรงผนังด้านนี้เนี่ยจะเป็นผนังเซตวางโทรทัศน์นะคะ ซึ่งหรือไฟต่างๆเนี่ยทางลูกค้า ทางลูกค้าเนี่ยได้ทำตามแผนที่ทาง interior เราออกแบบไว้ เราเป็นคนเขียนแบบให้กับทางผู้สร้างบ้านนะคะ ตำแหน่งไฟต่างๆก็เช่นกันเดินตามงานที่เราตกแต่งไว้ อันนี้จะเป็นห้องทำงานนะคะ ห้องทำงานเนี่ยก็จะเป็นเซตตู้ทำงานแล้วก็โต๊ะทำงานของทางเจ้าของบ้าน โต๊ะทำงานนี้เราก็ทำให้ลูกค้าด้วย โดยเราออกเดาตามแบบเดิมที่บ้านเขาเคยใช้ ที่ลูกค้าชอบแบบไหนเราก็จะวัดสเกลตามที่คุณเขาถนัดเลย ตรงนี้จะเป็นผนังไว้บอร์ด เดี๋ยวจะมีการไปเขียนเลคเชอร์หรือว่าจดโน้ตอะไรไว้บนนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นตู้โชว์ตู้เอกสารอะไรนะคะ ทั้งเซตนี้ด้วย คือจัดตามแบบหลุมฝ้าก็เช่นกัน แล้วก็จัดให้ลูกค้าหมด งานที่ทางเราทำเนี่ย ถ้าทางผู้สร้างบ้านเขาทำหลุมตามแบบของเราแล้ว เราเพียงประดับสแตนเลสใส่กระจก ตกแต่งความงดงามใส่คิ้วบัวเท่านั้นนะคะ งั้นเดี๋ยวต่อไปเจอชั้นสองกันเลยค่ะ ต่อมาชั้นสองนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโถงสูง ซึ่งจะเลื้อยจากข้างล่างขึ้นมา เป็นการแต่งหลุมฝ้า แต่พอดีบริเวณเนี้ยเขาติดตำแหน่งบล็อกไฟ ก็เลยต้องทำใหญ่นิดนึง เดี๋ยวเราจะทำเป็นตัวซ่อนไฟประดับโชว์ แก้แก้ให้ลูกค้า เพราะบางทีหน้างานจะเจอปัญหา เอ บี ซี เราจะจัดการให้นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราเดินมาดูเป็นห้องลูกชายก่อน ลูกชายตรงนี้คือจะแต่งผนังหัวเตียงนะคะ แล้วก็มีกรุผนังด้านข้างตามแบบนะคะ ส่วนเซตตรงนี้จะเป็นเซตตู้ทีวี อะไรที่เราทำได้เราก็ทยอยทำสีทำอะไรลูกค้าไปนะคะ อันนี้ติดโฟมิก้าแล้ว งานข้างบนเนี่ยจะคืบหน้ากว่าข้างล่าง ติดโฟมิก้าแล้วก็ทยอยไล่สี ส่วนงานตรงนี้จะเป็นเซตโต๊ะทำงาน โต๊ะเขียนหนังสือนะคะ แล้วก็ไล่มาตรงเซตนี้เป็น walk in closet ทั้งหมด อันนี้ห้องลูกชายห้องแรกนะคะ ต่อไปห้องนอนลูกชายอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นตกแต่งผนังหัวเตียงทั้งเซตเลย แล้วก็กุกล่องม่าน ซึ่งกล่องม่านเนี่ยลูกค้าจะไว้อยู่บนตัวชุดตกแต่งของเรา แล้วก็เอาท่อออกเพราะเขาต้องการมีกล่องบังผ้าม่าน อันนี้จะเป็นเซตตู้ทีวี แล้วก็เป็นตู้เก็บของเล่นลูกค้าของโมเดลของสะสม แล้วตรงนี้จะเป็นเซตโต๊ะทำงานนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็น walk in ซึ่งเราเดินสายไฟอะไรไว้หมดแล้ว เหลือแต่การประดับให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่สายไฟลงเข้าที่ อันนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง อันนี้นะคะห้องพระ ตามแบบเนี่ยจะแต่งซุ้ม ตกแต่งตอนนี้ยังอยู่ระหว่างติดตั้งนะคะ จะเป็นซุ้มแนวอย่างนี้ แล้วก็ดูหลุมฝ้านะคะ จะอลังการกว่าของห้องอื่นนะคะ เราก็จะมาต่อด้วยห้องนี้ค่ะ ห้องนี้เนี่ยจะมีการเชิดวางผนังตกแต่งแล้วก็ตู้ทีวีนะคะ เราวางซับวูฟเฟอร์ตามกับสายลำโพง จะเห็นว่าดำๆนี้จะเป็นสายลำโพงที่เราวางไว้เป็นตำแหน่งตามที่ลูกค้าเขาใช้เซ็ตเครื่องเสียงเจ้านี้อยู่แล้วนะคะ จะเป็นตู้โชว์ซ้ายขวา แล้วก็เดี๋ยววางโซฟากับโต๊ะกลางก็จบแล้วค่ะห้องนี้ครบ อยู่ห้องสุดท้าย ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่เข้ามาถึงจะเจอ walk-in closet อยู่ซ้ายขวาจะเหมือนคล้ายๆห้องนอนล่าง เดินเข้ามาอีกเนี่ยเราจะเจอชุดผนังหัวเตียง แต่งหลุมฝ้านะคะ เราใส่เส้นสแตนเลสรอแล้ว แล้วก็ตรงนี้จะเป็น daybed ให้ไว้นั่งพักผ่อน ตรงนี้จะเป็นเช็ดตู้โชว์ ชุดตู้โชว์นะคะ ส่วนมาด้านนี้เนี่ยจะเป็นเซตตู้ทีวี โดยมากในห้องนอนเนี่ยเราก็จะจัดให้ลูกค้าครบ ส่วนหลังนี้เนี่ยจะมีการทำเตียงลอยตัวต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาติดตั้งภายหลังนะคะ เพราะมันจะได้ไม่เลอะกัน สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันคืบหน้าใส่กระจกใส่ไฟแล้ว เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปให้ดูกันอีกทีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย